ง โอ้โห
จับ
เออเพลงเอียดครับ แล้วก็เพลงรถไฟบนฟ้าครับผม
เฮ้ย
แล้วก็ เดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ๆ ปล่อยมายังไงรอรอฟังดูนะครับ แล้วก็มีหนังเธอ
นี่
for Cash
ครับมีหนังอีกไหมพี่ปีปีปีหน้า
มีครับปีนี้ครับ น่าจะมีอีกสองสามเรื่องครับ
โห
แต่ก็ไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลกที่ character อย่างพี่บิ๊กจะมีหนังเยอะมาก
ใช่
เป็นไงผมยอมหมดเลยผมชอบผมชมพูดอะไรผมก็ชม
ไม่แล้ว
ผมเข้าใจพวกคุณแล้วนะที่เวลาผมแบบเวลาผมไม่มั่นใจหรือทำพลาดอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับเขาจะให้กำลังใจผมมาก เวลาเขาชื่นชอบผมมากตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจแฟนคลับแล้ว
แต่อยากให้ดูนะ พี่บิ๊กใน เธอ Forecast นี่
ใช่
อย่างนี้เลยค่ะ
ครับอ่ะของผมฝากเอ่อ High School Frenemy นะครับก็น่าจะใกล้ๆจบถ่ายจบแล้ว แล้วก็กำลังจะ on air แล้วก็ฝากเอ่อ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้เขินฉันนึกชื่อเรื่องอยู่แป๊บนึง
ปวดฟันยังปวดฟันยังทุกทุกคนปวดฟันยังคะ
Sweet Tooth Good Dentist นะครับ แฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำครับ น่าจะเปิดกล้องประมาณเออเดือนเจ็ดเดือนแปดนี้
อืม
พยายามจะให้ on ไปในปีนี้นะ คิดว่าอยากให้เร็วที่สุด อยากให้เป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่สำหรับทุกคน
อุ้ยเพราะว่ามันเป็นอะไรนะ ซีรีส์เรื่องนี้จะเป็น
อ๋อ Romantic Therapy ครับ
นี่
อยากเอาไว้ให้ฮิวใจทุกคนนะครับ หวังว่าจะทำออกมาให้ดีที่สุด
อืม เขาจะเล่นเป็นทันตแพทย์ค่ะ
น่าสนใจมาก
เป็นหมอฟันพี่
จริงเหรอครับ
ใช่เป็นหมอฟัน
อุดฟันได้ไหมอุดฟัน
ถึงรู้ อะไรนะพี่
อุดอุดฟันได้
ถ้าถามตัวละครอาจจะรักษาได้ แต่ถ้าถามตัวผมผมถอนอย่างเดียวเลย <laughs> ตัดปัญหาจบเลยไม่ต้องมารักษาอะไรเยอะถอน
เฮ้ยแต่มีหมอฟันแบบนี้นะครับ ที่แบบเจอเคสไหนก็ถอนอย่างเดียวถอนอย่างเดียวผมเคยเจอครับ มันง่ายครับมันง่าย
จริงปะเนี่ย
จริงปะ ไม่ได้ชื่อมาร์คภาคินใช่ไหมตอนที่ไปหา ไม่โอเคงั้นทุกคนขอเสียงตบมือดังๆให้กับพี่บิ๊กแล้วก็มาร์คภาคินค่ะ
ขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันรูปหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวเราชมภาพยนตร์กันเลยนะคะ
ขอบคุณครับน้องมาร์คขอบคุณครับ
ขออภัยสุดๆที่